ครับวันนี้ก็จะมาสวดมนต์กิจกรรมความเพียรนะครับ ครั้งที่ หกสิบห้า วันที่ แปด มีนานาย สลาวินลำดับที่ หนึ่งสองหนึ่ง ครับ บัดนี้วันที่ แปด มีนาเป็นครั้งที่ หกสิบห้า ที่ข้าพเจ้า Sarawin Kasinlerd บวร ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทหนึ่งชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคคโมคถัง สัคเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเควิมาเนทิเปรเทจคาเมตลุวนาคาหเนเคหะวัตุมิเคเตภูมาจยันตุเทวาชลาทลาวิสเมยขะคันทัปปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธโภเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกโลอายัมปทันตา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 สองบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะสามกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สี่นมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าไตรสนะพรหมณปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หกสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัจจิงปัญจมติหิภิกขุสัตเตหิสัพเพวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะอตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตัทโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัจจิงปัญจมติหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนะ สันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกปิตวาภควโตสันเกปเจกคาถาปเสยามติอรโหตาเทวตาเสธาปินามะภารวาปุริโสสมิจิตังวาปหัง ภาษาระยะภาษาเลตังวาปหังสมิจยะเอวะเมวะสุทาวาเสตุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปรตะหังสุ อรโหตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันเกอิมังคถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาปะโคโตสันนิเกอิมังคทังอบาสิตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกัมมกังสุสารทีวเนตานิคาเหตวาอิทริยานิลักขันติปันติตาติ อันโขอปราเทวตาปะโคโตสันเกอิมังคทังอบาสิเชตวาคีลังเชตวาปริคังอินทคีลังโอหะจามเนชาเตจรันติสุขาวิมลาจักขุมตา สุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาปะโคโตสันนิเกอิมังคทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตมัฏฐานังอรันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสธาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวอภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสธาปิไมหังเอตระหิอติคิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตเอสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถาสาธุกังนามัสสิกโลขะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควะเอตทโวจะติโลกัมมนุกัสสามิ ยัตถภูมาสัทธิตาเยสิตาคิริขปลัง ปหิตัตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสลีนาโลมหังสพิสัมพุโนโอทาตมานาสาสุทาวิปัสสันนะมะนาวิลาพิญโยปัญจเตยตวาวเนกาปิลวัตเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชนะถาภิกโวเตจะอาตัปปะมะกลุงสุตวาพุทธศาสนาเตสัมปาตุละหูยานังอามนุสานะทัสนังอปเปเกสตามัตถุงสหัสสังอัตสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอามนุสานะมัทสุงอปเปเกนันตมัตถุงทิสาสภาปุตาอาหุงตัญจสัพพังอภิญญะ ภวะขิตวนะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนะถาภิกโวเยวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยขาภูมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังชาสหัสสาเหมวตายขานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายขานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อิจเตโสราสสหัสสายขานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังคุมพิโลราชาไขโกเวปุรสานิเวสนังปิญโยนังสตสหัสสังยักขานังปิยิลุปาสติคุมพิโลราชาไขโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตโถปสาสติคันธปนังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตสัมภโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตสัพพโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตสัพพโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชาภูเวโรตปัสสาสติยัคคานังปฏิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตสาภาโหอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังปุริมะที่สังฆาตตตโถทักขินะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตโลเตมหาราชาสมันตาจุตโรทิสาคันธรปนะอาตังสุวเนกาปิลวัตเวเตสังมัญญวิโนทาสาอาคูญานิกาสถามยังกุเตโตเวแกนโถพิโพจะวิมุตโตสหจันทโนกามเสโถจักกินุคันตุนิคันตุจัปปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจักคันทโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวติพลูสิริวัจสา อิเตจัญเยจราชโนคันธภาสหราชุปิโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อัถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัจกากัมพรสตลาอาคูปยคาสหยาติพิยามุนาทตรัถาจะอาคูนาคายสติโนเอรวันโนมหานาโคโสปะคาสมิติงวนังเยนะคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักคู เวหายสาเตวนามัชฌปตายิตราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโนเขมมะกสิพุทโธสนาหิวจหิวหยันตานาคาสุปนาสรนามกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนะเวคสาเวปจิติสุจิติจาปะหาโทนมุจิสหสตัญจาภลิปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนังหิตวาภลิงเสนังลาหุปทามุปาขมง สมโยธานิพัตตันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาสโมจยัสสาสห เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทัสเสเตสถากายาสเพนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจติวาสาลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันยสูปนิสาเทวาจันทมคุปุรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมคุปุรักขิตาสนขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวาลหากาวาสุนังวัสโบเสโถสโกปะคาปุรินโท ทัสเสเตสถากายาสเพนะตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอถาคูสาภูเทวาชลามกิสิขาลิวะอริทกาจโรชาจะอุมาปุขานิบาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตสถากายาสเพนะตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิคาปรุสิกาอาคูอาคูมโนปจุสิกาตถาคูหรโยเทวาเยจโลหิตาวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเรวายัสสิโนทัสเสเตสถากายาสเพนะตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุหาอรุณาอาคูวิปนัสสาสหาโอตาไตไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักนาสถามตาหาลกชามิสกายายัสสิโนทนยังอากาปยุนโนปุริสาภิวัสติทัสเสเตสถากายาสเพนะตะวันนิโน อิติมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังขีมิยาตุสิตายามากัตตกาจยัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูถาคูปรณิมิตาทัสเสเตสถากายาสเพนะตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกยาสัพเพนะตะวันนิโนนามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเยสนิสาสหภูทชาติมัคคีลังโอคตินะมนาสวัง พระเขโพคตลังนาคังจันทังวะอติตาติตังสุธรรมาปรมโตจะปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจาโสภคาสมิติงวนังสหัสสะพัมมโลกนังมหาพมานิติสติอุปปโนชุติมันโตพิสมกโยยสัสสิโสทเสถาอิสลาอาคูปเจกะวสวัติโนเตสัจจมัจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตยสัพเพอภิกันเต อิเทเทเวสปมะเกมารเสนาอภิกามิปันสกันหสะมันทิยังเอตะคันหสะพันหสะลาเคนะพันธมัตตุโวสมันตาปริวาเรถะมาวมุจิตถโกจินังอิติตถะมหาสิโนอกันทเสนังอเปสีปานินาตระมหัจจสลังกัตวนะเพระวังยถาภูสโกเมโคธนะยันโตสวิจุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตัญจสพังอภิญญายะอวกิตวนะจักมันตโตอมันติสถาสาวเกสาสเนระเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชนะสัพพิกโวเตจะอาตัปปะมะกะลุสตวาพุทธศาสนัง วิตลาเกหิปะกามุงเนสังโลมปิอิชยุงสัพเพวิเจตสังคมาพยาติตายะสัสสิโนโมทติสหบุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติแปดธรรมจักกัปปวัตตนสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาพระนสยังวิหารติอิสิปตเนมิกตเยนุตตะโขภควาปัจจวเกภิกขุมันเตสิ เอวเมภิกขเวอันตาปัปปชิตนะนาสิตพายโยจังกัมเมสุกามาสุขาลิการนโยโกหิโนคัมโมปตุชนะลิโกอนัริโยนัสสังหิโตโยจยังอัตตกิลมัฏฐานโยโกตุโขอนัริโยนัสสังหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณีอุปัสมายะอภิญญายะสัมโพธยานิพพานยะสังวัตติ กัตตมาจัสสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปัสมายะอภิญญายะสัมโพธยานิพพานยะสังวัตติอายะเมวะอริโยทังคิโกมัคโคเสติดังสมาธิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปัสมายะอภิญญายะสัมโพธยานิพพานยะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัพพโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิถังนะลาภติตัมปิทุกขัง สังคิเตนะปัจจุปทานขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหกตาตตาตตาพินันทินีเสติทังกัมมตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะเสสะวิราคานิโรโธ จาโคปฏินิสโคมุติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยทังคิโกมัคโคเสติทังสมาธิติสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิ ทังโขปนิถังทุกขังอริยสัจจังปริเยยันติเมภิกขเวปุเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิทังโขมนิถังทุกขังอริยสัจจังปริยาตันติเมภิกขเวปุเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังติเมภิกขเวปุเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิ ตังโขปนิถังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตปันติเมภิกขเวปุเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชชาอุทปติอโลโกอุทปติตังโขปนิถังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหินติเมภิกขเวปุเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชชาอุทปติอโลโกอุทปติ อิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชชาอุทปติอโลโกอุทปติตังโขปนิถังทุกขานิโรโธอริยสัจจัง สัจจิกาตปันติเมภิกขเวปุเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชชาอุทปติอโลโกอุทปติ ตังโขปนิถังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตันติเมภิกขเวปุเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชชาอุทปติอโลโกอุทปติ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชชาอุทปติอโลโกอุทปติตังโขปนิถังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภเวตปันติเมภิกขเวปุเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชชาอุทปติอโลโกอุทปติ ตังโขปนิถังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภวิตันติเมภิกขเวปุเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชชาอุทปติอโลโกอุทปติ ยาวะกิวัญจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวตังทวารสากลังยถาภูตังญาณทัสนังนะสุวิสุทธังอโหสิ เนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโรเกสมาระเกสพมเกสสมณพามนยาปชายะสเทวนุสยะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัพพุทโธปัจจยาสิงยะโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวตังทวารสากลังยถาภูตังญาณทัสนังสุวิสุทธังอโหสิตถาหังภิกขเวสเทวเกโล โลเกสมาระเกสพมเกสสมณพามนยาปชายะสเทวนุสยะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะพนะ สัทเทมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนะเมทัสนังอุทปติอกุปาเมวิมุตติอายมันติมาชาติทันติธานิปุณพโวติอิทัมโวจัปภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุวิมัสมิงจัปปนะเวยาลกนัสมิงปัญญามเนยมโตกนัญญสะ วิริชังวิตัมมลังธรรมจักขุงอุทปติยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพนังนิโรธธรรมันติปวัติเตจัพพควตาธรรมจักเกภุมาเทวาสัทธนุสาเวสุงเอตัมภควตาพระสิยังอิสิปตเนมิทเยนุตลังธรรมจักกังปวัติตังอปปติวัตยังสมณินาวาพามเนนาวาเทเวนามามาเรนาวาภูมุนาวาเกนจิวาลุสมิติภูมานังเทวนังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธนุสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวนังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวนังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธนุสาเวสุงยามานังเทวนังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธนุสาเวสุงตุสิตานังเทวนังสัทธังสุตวานิมานรติเทวาสัทธนุสาเวสุงนิมานรตินังเทวนังสัทธังสุตวาปรณิมิตวัสวตีเทวาสัทธนุสาเวสุงปรณิมิตวัสวตีนังเทวาสัทธังสุตวา พมกยิกาเทวาสัทธนุสาเวสุงเอตัมภควตาภรณสียังอิสิปตเนมิทเยนุตลังธรรมจักกังภวติตังอปปติวัตยังสมเนนะวาพมเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาภมุนาวาเกรจิวาลุสมิติอิติหาเตนะคะเนนะเตนะมหุเตนะ ยาวะภมุโลกวาสักโทอภุคคาจิอยัญจะทัสสะสีโลกธาตุสังกัปปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอัปปมโนจะโอละโลโอปโสโลเกปตุละโหสิอติกัมเมวะเทวนังเทวานุภาวังอตโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโภโกนัญโยอัญญาสิวัตโภโกนัญโยติอิติหังยัสมตโกนัญญสะอัญญาโกนัญโยเตวะนามังอโหสีติ เก้าพุทธานุสติอิติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริธรรมสาริสารเทมนุสนังพุทโธภควาติ สิบธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะยิโกปัจจตังวิตโพวิญญูหีติสิบเอ็ดสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยยปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจตาริปุริสยุคานิอาทปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลิกรณิโยนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบสองสักกตวาสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลังพีตังเทวนุสานังพุทธเตชนะโสตินานัสสันตุปัตวาสเพทุกขาวุปัสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวลังปริลาหูปัสสนมนังธรรมเตชนะโสตินานัสสันตุปัตวาสเพพยาวุปัสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเตชนะโสตินานัสสันตุปัตวาสเพโลคาวุปัสเมนตุเต สิบสามชินะบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังรสังเยเปงสุนลาสปาตถังกาลาตโยพุทธาทวีสตินยกาสเพพุทธาไมหัง มัตตเกเตมุนิสลาสีเสติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆโตไมหังอุเรสภะคุณากโลหยเมอนุโตสริปโตจักเนปุณโญปิติภาคสมิงโมคคลาโนจวัมเกทักเนโสเนไมหัง อาสุนัทลาหุลากาสโปจะมหานาโมอุบาสุมโตจเก เกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะบะบังกโลนิสินโนสีสัมปันโนโสปิโตมุนิปุงกโวโกมากัตโปเทโลเมสีจิตตวรโกโสมหังวัตเนจัง ปฏิฐาสิคุณากโลปุณโนอังคุลิมาโลจะอุบาลีทัสสิวลีเทลาปัจจอิเมชตานรเตติรกามมาเสสาติติมหาเทลาวิชิตาชินะสาวกาเอตาสิติมหาเทลาชิตวันโตชินะสาชิรันตาเสเตชนะอังคัมมังสันนิตาลตังปรโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตกังทัขังปจโตอาสิวะเมอังคุลิมาลกังขันธโมลปริตัญจะอาตันนยสุกังอากาเสชนังอาสิสตาปกาสนิตาชินานา นาวรสังยุตตาสัพปากะละลังกตาวตาปิดาทิสัญญาตาภายรัตตุปัตวาอเสสาวินยังยันตุอันตาชติสาวสโตเมสกิจนะสัทธาพุทธปัญชเลชินาปัญชละมัจจติเมตังมหิเดเรสทาเปรตุมังสเพเตมหาวิสาสปาอิจิวมันโตสุปโตสุลักโขชินานุภเวนะจิตตปัตโวธัมมานุภเวนะจิตาลิสังโฆสังขานุภเวนะชิตันตะระโยสัทธามานุภวะปาริโตจารามิชินาปัญชเลติ สิบสี่บาหุมหากาปะหุสัสสามาพินิมิตสาวุทันตังกิเมขลังอุทิตะโกลสเสนะมาลังคารานิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตยสาวตุเตชมังคลานิ มรติเลกมัมยุชิสปรติงโคลัมปนาลวักกมัตถายักขังกติโตตันตาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตยสาวตุเตชมังคลานินาราคิลิงคัจวลังอติมัตตปูตังทาวกิจกมัสนีวัสรันตังเมตัมพุเตกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตยสาวตุเตชมังคลานิอุกิตตขักขมติหันตาสุขารุนันตังเมทวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตัง อิทีพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตยสาวตุเตชมังคลานิกัตวนะกัตตัมพุทธลังอิวะคปินิยาจินจยตุจาวัจนังชนะกยามัชเชสันเตนะสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวตุเตชมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทวิโลปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปจริโตชิตวามุนินโทตันเตยสาวตุเตชมังคลานินันโทปนันทพุชขังวิพุทธังมหิทธิปุเตนะเทระพุชเกนะธรรมาปยันโตอิตุปเทสาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวตุเตชมังคลานิทุกขหาทิฏฐิพุชเกนะสุรทะหัตถังพมังวุติเทชติมิทิปกาพิธานังยานากสินะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวตุเตชมังคลานิเอตาปิพุทธเชมังคลาอาตคาโยวจโนเนเนสตันเตมตันทีหิตวานะในกาวิธานิจุปัทวานิโมกขังทุกขังอธิคมยนโรสปัญโยมหากาลุนิโกนาโถหิตยะสัพพปานิยังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัพโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัจนะโหตุเตชมังคลังชันโตพุทธิยามุริสักยานังทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิ ชาสุชมังคะเลอปราชิปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิสเกสัพพพุทธนังอคปโตปโมตติ สุนักตังสุมังคลัง สุปภารังสุทิตังสุขโนสมุตโตจสุถังธรรมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวนะลพันตเถปทักขิเนภวันตุสาภวังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุเถภวันตุเตภวตุสาภวังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาสุเถภวันตุเตภวันตุสาภวังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุเถภวันตุเต สิบห้าปฏิญาคาถา ยาเทวตาสติวิหารวาสินีตุเปคะเลปฏิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะพวันตุภูชิตาโสถิกโรติตาวิหารมันทะเลเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสรามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสัปปานะภูตาสุกิตาพวันตุเตชลาพุชาเยปิจอันทัสสัมภวาสังเสทชาตาอนุโวปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขสักกโรนตุสังขยังทาตุจิลังสตังธรรมโมธรรมทราจะปุคลาสังโฆโหนตุสมัคโควะอาทายะจะหิตายะจะอัมเหลักขตุสัทธโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุฒิสัมปปุเนยมะ ธัมเมอริยปเวทิเตปสนาโหนตุสัพเพปิปนิโนพุทธศาสเนปธรรมาทลังปเวชันโตกาเลเทวปวัสตุพุทธิภาวยสัตนังสมิทังเมตุเมธนิงมตาปิตาจารัชฉังยจังลคันติปุตกังเอวังธรรมเมนะราชโนปชังลคันตุสัพพทา สิบหกเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิตุขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจามเหหิสัพพตังปุญญสัมปทังสัพเพทิวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิทธิยาธนังคันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุคาจันตุเทวตาคาตาสิบเจ็ดสุมงคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกรัญญพลังอรหันตนันตเตชนะขัมนามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกรัญญพลังอรหันตนันตเตชนะขัมนามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกรัญญพลังอรหันตนันตเตชนะขัมนามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกรัญญพลังอรหันตนันตเตชนะขัมนามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกรัญญพลังอรหันตนันตเตชนะขัมนามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกรัญญพลังอรหันตนันตเตชนะขัมนามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกรัญญพลังอรหันตนันตเตชนะขัมนามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกรัญญพลังอรหันตนันตเตชนะขัมนามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกรัญญพลังอรหันตนันตเตชนะขัมนามิสัพพโส ด้วยภาพแห่งสัจจาธิฐานด้วยภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งโลกและทางธรรมขอเทพเทพนาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนุโมทนาแก่ข้าพเจ้าและจงมงคลพระพิตายศถีเศรษฐีเศรษฐีและแม่ผมสิบแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยภาพแห่งพระปริจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดการสวดมนต์จริตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้ยังถึงผู้พิจิตรสารร่วมสวดมนต์จริตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดภัยจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์ยากทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในที่การงานชนะอุปสรรคในวันทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยพินพรชัยทั้งสี่อายุวนะสุขาภละเทอญขออนุโมทนาบุญร่วมกับครอบครัวญาติทุกท่านด้วยเทอญ